ข้าราชการที่ควรเป็นอย่างไรและแนวทางการเป็นข้าราชการที่ดีในโลกแห่งความเป็นจริง ปัจจุบันข้าราชการไทยยังคงเป็นแกนหลักในการสร้างสรรค์และพัฒนาประเทศ การทำงานใหม่ตามแผนปฏิรูประบบการบริหารราชการภาครัฐ ส่งผลให้งานราชการมีประสิทธิภาพสูงสุด ผลประโยชน์สูงสุดย่อมตกที่ประชาชน ทำให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสุข ค่านิยมสร้างสรรค์ 5 ประการ 1. กล้ายืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้อง คือ ชอบธรรม เสียสละอดทน จรรยาวิชาชีพ 2. ซื่อสัตย์และมีความยอมรับ คือ ปฏิบัติหน้าที่ตรงไปตรงมา 3. โปร่งใสตรวจสอบได้ คือ ปรับปรุงกลไกการทำงานขององค์กรให้มีความโปร่งใส 4. ไม่เลือกปฏิบัติ 5. มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงานทำงานให้แล้วเสร็จตามกำหนด เกิดผลดีแก่หน่วยงานและส่วนรวม ตลาดน้ำอัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม เป็นตลาดที่ค่อยๆ ลดความสำคัญและสูญหายไป ทิ้งไว้แต่ร่องรอยของความเจริญในอดีต และยังคงปรากฏให้เห็นชัดเมื่อวันที่ 11 สิงหาคม พุทธศักราช 2547 ทางเทศบาลได้ร่วมมือร่วมใจของประชาชนในท้องถิ่น ได้ฟื้นฟูตลาดน้ำอัมพวาขึ้นมาอีกครั้ง โดยใช้ชื่อว่าตลาดน้ำยามเย็น ซึ่งในปัจจุบันนักท่องเที่ยวจะรู้จักกันในนามของตลาดน้ำอัมพวา จะมีทุกวันศุกร์ เสาร์ วันอาทิตย์ วันหยุดนักขัตฤกษ์ที่หยุดต่อเนื่องแต่เวลา 13 น.ถึง 22 น. พระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ การประกาศใช้พระราชบัญญัตินี้ คือการที่เจ้าหน้าที่ดำเนินการกิจการต่างๆ ของหน่วยงานของรัฐนั้น หาได้เป็นประโยชน์อันเป็นการเฉพาะตัวไม่ การปล่อยให้ความผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ในกรณีที่ปฏิบัติงานในหน้าที่ และเกิดความเสียหายแก่เอกชนเป็นไปตามหลักกฎหมายเอกชน ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ จึงเป็นการไม่เหมาะสมก่อให้เกิดความเข้าใจผิดเจ้าหน้าที่จะต้องรับผิดชอบในการกระทำต่างๆ พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินเป็นกฎหมายที่กำหนดถึงขอบเขตอำนาจหน้าที่ของส่วนราชการต่างๆ เพื่อไม่ให้มีการปฏิบัติที่ทำประการต่อให้เกิดการบริหารงานที่เป็นเอกภาพ รวมถึงหลักการในการมอบอำนาจให้ปฏิบัติราชการแทนและกำหนดการบริหารราชการแนวใหม่ เพื่อให้ระบบบริหารสามารถปฏิบัติงานตอบสนองต่อการพัฒนาประเทศและการบริการประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ
หาดเจ้าสำราญ จังหวัดเพชรบุรี หาดเจ้าสำราญตั้งอยู่ในตำบลหาดเจ้าสำราญ อำเภอเมืองเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรี อยู่ห่างจากตัวเมืองเพชรบุรีประมาณ 15 กิโลเมตร ชายหาดแห่งนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าไปพักผ่อนแห่งหนึ่ง มีบรรยากาศที่เงียบสงบ อากาศเย็นสบาย มีสัตว์ทะเลที่อุดมสมบูรณ์ ทั้งปูเสฉวน หอย แมงกะพรุน มีที่พักร้อนสามารถลงเล่นน้ำได้ ชายหาดแห่งนี้มีทรายละเอียดมากในส่วนของต้นหาด จึงเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงาม แนะนำสำนักงานจังหวัดและเส้นทางการเป็นข้าราชการ อำนาจหน้าที่ที่ความรับผิดชอบของสำนักงานจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นอย่างไร สำนักงานเป็นหน่วยงานในสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทย ซึ่งกระทรวงมหาดไทยจะมีกรมอยู่ในสังกัดทั้ง 8 การดำเนินตามนโยบายสำคัญของรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทย คือหน้าที่ของกลุ่มงาน คือกลุ่มงานบริหารทรัพยากรบุคคล กลุ่มงานบริหารทรัพยากรบุคคลจะรับผิดชอบในเรื่องของการพัฒนาบุคลากรในจังหวัด ขั้นตอนการรับขึ้นทะเบียนรายใหม่เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ คือเงินที่ภาครัฐจัดให้ผู้สูงอายุไทยที่มีอายุ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และไม่เป็นผู้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจ หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้สูงอายุที่มีภูมิลำเนาในเขตองค์กรการปกครองส่วนท้องถิ่นตามทะเบียนบ้านจะต้องลงทะเบียนผู้สูงอายุเพื่อขอรับเบี้ยยังชีพ ขั้นตอนการส่งหนังสือราชการ หนังสือส่งคือหนังสือที่ส่งออกไปภายนอก ให้ปฏิบัติตามที่กำหนดไว้ 1. ให้เจ้าของเรื่องตรวจความเรียบร้อยของหนังสือ รวมทั้งสิ่งที่จะส่งไปด้วยให้ครบถ้วน แล้วส่งเรื่องให้เจ้าหน้าที่ของหน่วยงานสารบรรณกลางเพื่อส่งออก 2. เมื่อเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานสารบรรณกลางได้รับเรื่องแล้ว ให้ปฏิบัติดังนี้ 2.1 ลงทะเบียนส่งหนังสือกรอกรายละเอียด 2.2 ทะเบียนหนังสือส่งวันที่เดือนพ.ศ. 2.3 เลขทะเบียนส่ง 2.4 ลงวันที่ทะเบียนที่ส่งออก